สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนมาศาสตร์หนแคนนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รีวิวโรงเรียนครับ ถือว่าโรงเรียนเราผ่านนะครับ ข้อใครสำหรับอยู่เขตบุรีรัมย์นะครับ ก็สามารถมาเรียนได้ครับผม โรงเรียนของเรามีสิ่งดีๆมากมายครับผม ผมครับ